มีเป็ดชวนเที่ยวตลาดชุมชนที่น่ารักมากๆ มีกิจกรรมใส่บาตรทางน้ำ วิธีใส่ต้องใช้เทคนิคเล็กน้อย เอาอาหารข้าวหวานเกี่ยวไม้ขอไว้ พอถึงเรือก็หมุนไม้ปุ๊บ รับบุญปั๊บ ใส่บาตรเสร็จแล้ว ทีเด็ดอยู่ตรงขนมจีนน้ำยานี่เลยค่ะ กินกับไก่ทอดกรอบๆ หอมเครื่อง ผักเหนาะเน้นๆ มีขนมและอาหารพื้นบ้านให้เลือกมากมาย ไตปลาเครื่องแน่น ขนมครกจิ้มน้ำตาล ข้าวยำแกงใต้ ลูกปลาคั่วส้ม กุ้งแห้งก็ยกยอจากในคลองนี้เลย ลูกจากลอยแก้ว หมูปิ้งไม้ละห้าบาทก็มี ของน่ากินมากมายนับไม่ถ้วน อันนี้หมาจากหรือขันตักน้ำที่ทำจากใบจาก พ่อค้าแม่ค้าน่ารัก แม่แม่ใส่ชุดสวยมาทำบุญ เห็นแล้วชื่นใจ กินขนมฟังเพลงบอกร้อยๆ
รุ่งเรืองฤทธี น้องเออรุ่งเรือง
แล้วมาไหว้พระลอดโบสถ์ขอพร เสาเอกฝังลูกนิมิตและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยโบราณ เคาะระฆังสามครั้ง เพื่อความปังปังปัง กิจกรรมใส่บาตรทางน้ำมีทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เวลาประมาณ หกโมงครึ่งถึง สิบโมงเช้า ที่วัดธาราวดี ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ